ว้าวสวยอ่ะ
ทางหลวงชนบทชลบุรี 4036
แม่หนูด้วย นี่ถึงแล้วอ่ะ
ยัง
เร็วจัง รถ นั่นไงเขาทำอะไรอ่ะ นี่เขายืนน่ากลัว กลัว
น้อง kate กลัวอะไร
น่ากลัวกวาง
อ่าเดี๋ยวเราก็ดูก่อน ค่ะ
งาม น่าถึงเร็วจังอ่ะ
เราก็อยู่ใกล้บ้านนิดเดียวบ้านเราอยู่ใกล้ๆเองลูก
ไม่ถึง เคยเห็นกวางไหม
กว้างใหญ่มาก
อันนั้นเข้าไปไหน
น่าจะประมาณนั้นน่าจะติดต่อรถ
ใช่ไหม
เยอะ
กอล์ฟหรือเปล่า
มา มาฮะ
ไม่ได้มานานแล้ว
ตอนนี้เคไม่เคยไปเลย I love you
ถึงแล้ว
มามีหนูยิ้มเลย
อ้าว
ครับ 3 4กับทารก
ขอให้ดูขอให้ดูได้
เท่าไหร่นะพี่โย
พี่ พี่ พี่รู้
อะ
เร็วจนน่าตกใจ
บาร่า
อืม
บาร่า ใช่ดูอาบิบาร่า
อ้าวไหน
บีบแรงๆเลย
เราจะไปดูเพนกวินแสดงไง
ปลามันดิ้นปลามันดิ้น ปลามันสดจริงๆ ปลาดิ้นใหญ่เลย ตัวนะครับ อันนี้คือเพนกวินที่โตเต็มวัยแล้วนะครับ ส่วนอีกแบบคือบริเวณใบหน้าเป็นสีขาวปล่อยปลาครับ ส่วนตัวไหนที่มีบริเวณใบหน้าเป็นสีขาวช่วงบริเวณหน้าอกและท้องเป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือลูกนกเพนกวินของเรานั่นเองนะครับลวดลายมันไม่เหมือนกัน ระดับตัวเต็มวัยกับลูกนกนะฮะ
ทำไมอ่ะ กินก็ได้ไหมได้สาวค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
มันจะน่ากลัวแค่ไหนเนี่ยมี
ไปดูกัน
นั่นไง
ข้างบนหรือเปล่า kate นี่ไง
มันกระรอก แม่เข้าไปไม่ได้อ่ะ
ตัวอะไร
โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
เราเจอนะคะเราเจอแล้วนะคะ
เจออะไรคะ
อาบิบาร่า
อะไรนะ
อาบิบาร่า
ดืดึม
เจอแล้วนะคะอาบิบาร่า มันมีอาบิบาร่าสวยอ่ะ เอ้ยมีหลายตัวเลยเหรอ เจอแล้วนะคะอาบิบาร่า ไปดูเพชรต่ออ่ะแม่ ก็ได้มันตัวอันจัง มัน ทีนี้เราจะไปหาให้อะ เราไปเอาอาหารให้ เจอแล้ว แม่มีเต่าหลายตัวเลย กบปะ
ไปดูซิน่ะ คาปิบาร่าหรือเปล่า
เอออาบิบาร่า
เฮ้ยอยากไปอ่ะอยากไปให้อาหารอ่ะ แม่หนูอยากไปให้อ่ะ โอ้เดินเร็วนะเดินช้ามันเดินมา โอ้ หมูเด้งมีไหม
มีค่ะแต่ว่า น่าจะอยู่ ตัวไหนนะข้างหลังแม่เขาหรือเปล่า อะไรนะ
มันหนูไม่เด้งได้หรอ
มันเด้งได้แม่มันไม่น่าจะเด้งได้นะลูก
ถ้าหนูมันเด้งได้อ่ะแม่
<laughs> ไม่รู้ชื่อเขาเป็นอย่างนี้หรอมั้ง
เนี่ยอะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า คนเยอะมาก โอเค
แม่ดูนี้ เราก็โอ้ยย้อนกว่านี้ดิ
ไปไกลเลย
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่าอร่อย
มีกองเชียร์ด้วย
อร่อย
เคสระวังมันจะตกนะเคส
อร่อยเฮ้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 ยอย่าเดินมา น้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่านะมากกว่า
อยากให้มัน ปล่อยแล้วครับ ให้เห็นมันให้หัว มันเจาะหัวแล้วให้เลือดไหลใส่ เอาเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เท่เดียว
ลิงอ่ะลิงก็สวยอ่ะ มันอาบิบาร่าเลยอ่ะยกมันน้องไม่น่าจะรอดนะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก จังเลยลูก
เล่นมันนอนท่าแปลกๆอ่ะ
เออทำไมนอนท่าแปลก
นอนปีไง
ว้าวสี ตำ
ๆไม่มีฮิปโปด้วยอะ kate
โอ้ดำน้ำได้ด้วยเก่งมาก ไอ้ love you
อันนี้ตัวเมื่อกี้
I love you ไม่น่ารักเลย
จระเข้
แม่
ไม่ใช่
นั่นไงหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งไปเร็ว ไปเร็ว เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
หืม
กินอะไร มันคือปลาอะไร มันคือปลา แมวน้ำมันสวย
เดี๋ยวเปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน
นั่นน่ะเจ้าคอเนี่ย
ตัวไหนเคส ก็ดูเฉยๆมันไม่มาถึงนี่หรอกเห็นไหม
ดูตัวนี้ดิ ดูตัวนี้ดิ ไอ้ก้อนไหนอ่ะ
จิงโจ้ด้วย
อยากดูจระเข้
มันโอเคไหมวะ
จระเข้ไม่มี จิงโจ้ขาว
เออ ไม่รู้
มามี แม่
ดูป๊าเดินเฉยๆนี่ เปิดพัดลมให้เขา เดินลงดินหรือว่าไง
พี่ขับให้ดูได้ไหม
ไม่ใช่ลูก อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ปีให้ดูได้ไหม
ไอ้นี่อะดิ
แล้วลิงมาได้ไงวะ
มันมีเลขเขียนด้วย ลิงมาทั่วเลย
ไม่
เมื่อกี้อ่ะมันจะทิ่มลิง
มันไม่เห็นเลย
เฮ้ยอย่าไปวิ่งสิทำไม
เคสไหนหมูเด้งอยู่ไหน ไหน เคสจะมาดูหมูเด้งแต่เคสได้ดูอะไร
ได้ดูเต่า
ได้ดูเต่า
อยากให้ต่อไป ไปดูอาบิบาร่าเด้อ ขี่เลย
ตัวจริงหรือตัวปลอมอะ